Bonjour à tous Bienvenue à Papillon World สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้มาพร้อมกับฝนค่ะ เวลาฝนตก คนที่นี่ก็จะใส่เสื้อกันฝนแบบนี้นะคะ เราก็จะไม่นิยมใช้ร่มค่ะ เพราะว่ามันเกะกะ โอเค คริสกำลังจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปที่ center ค่ะ ไปซื้อจานค่ะ เราจะไปซื้อจานข้าวกันค่ะ เพราะว่าที่บ้านไม่มีจานข้าวกิน หลังจากที่เราไปอีเกียใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่ได้จานข้าวค่ะ คราวนี้ก็เลยจะไปซื้อจานข้าวค่ะ เพราะว่าไม่มีจานข้าวกินจริงๆ โอเค ตามไปดูกันนะคะในวันฝนตก สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้มาอยู่ที่หน้าร้าน La Maison Marseille เป็นร้านขายอุปกรณ์การตกแต่งบ้านนะคะ เดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในค่ะ
Zara Home, c'est là-bas.
Regardez before it's night. ตอนนี้คริสก็ออกมาจากร้าน La Maison Marseille แล้วนะคะ ไม่ใช่แนวอะค่ะ ต่อไปก็จะไปที่ร้านอ่ะ Maisons du Monde นะคะ ค่ะทุกคนตอนนี้อยู่ในร้าน Maisons du Monde แล้วนะคะ จานเยอะแยะเลยค่ะ นี่คือข้างหลัง เยอะแยะมาก
All inside.
อันนี้ อันนี้ก็สวยนะ เซตเนี้ย แล้วก็
No, not enough.
อันนี้ก็สวย
Six, only six. Six, c'est bon?
C'est bon?
But not small, small only two.
No, we can order เนาะ
Small, no.
ร้าน Maisons du Monde นี่ชอบมาก ๆ เลย มันแบบเยอะ เยอะเยอะหลาย เจอที่ครอบอาหารด้วย ราคา แปดยูโรเก้าเก้า <laughs> ตอนนี้กำลังเลือกกัน
Ça, c'est bon.
เซตนี้ได้แหละ
Quelque chose de blanc.
จาน
Quelque chose de blanc.
เซตนี้ได้แหละ โอเค ในที่สุดภารกิจการซื้อจานก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะเพื่อนๆ คริสกับคุณพี่กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่า Couvre-feu ค่ะ ต้องกลับบ้านก่อน หกโมงเย็นค่ะ เราไปที่ร้านนะคะ ไม่น่าเชื่อเลย ใช้เวลาเดินดูรอบๆถนนพาราดีนะคะ รวมถึงในร้าน Maisons du Monde เนี่ย เราใช้เวลาไปประมาณ สาม ชั่วโมงค่ะโหยไม่น่าเชื่อเลยนะคะ เพราะว่าเราก็มีการเถียงกันด้วยค่ะ เพราะว่าไลฟ์สไตล์ในการกินอาหารของเรานะคะ ไม่เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคริสจะขอ รีวิวจานที่คุณพี่เลือกก่อนนะคะ อันนี้จานที่คุณพี่ชอบค่ะ นี่ จะเป็นจานสีขาวนะคะ ขอบสีทอง แล้วก็คุณพี่ก็จะทานคู่กับชามค่ะ เพราะว่าคุณพี่ชอบทานกุกุสมากเลย เพราะฉะนั้นทรงนี้ก็จะใส่กุกุสได้แบบเหมาะมาก อันนี้ก็คือเซตที่คุณพี่เลือกนะคะ คุณพี่ชอบมากเลย ก็จะเป็นเซตนี้ค่ะ สำหรับจานที่คุณพี่เลือกมานะคะ ลักษณะพิเศษของเขาเนี่ยก็เป็นชามถูกต้องแล้วค่ะ แต่ว่าชามเนี่ยจะไม่เหมือนกันทุกใบนะคะ เพราะว่าเป็นงานทำมือค่ะ เป็นแบบ handmade เพราะฉะนั้นจะมีลวดลายแล้วก็ลักษณะเฉพาะนะคะ มันจะไม่เป็นชาม มันจะไม่เป็นชามแบบกลมๆ มันก็จะแบบมีโค้งมีเว้านะคะ ดูสิ แต่ละรูปทรงจะแบบไม่เหมือนกันเลย อืม นี่แหละในสิ่งที่คุณพี่เขาเลือกเขาก็จะแบบว่ามีความเป็นศิลปินศิลปะนิดนึงนะคะ ก็สวยดีค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเซตที่คริสเลือก แน่นอนค่ะของคริสเลือกก็จะเป็นจานนะคะ จานทานข้าวจานไซส์ใหญ่ แล้วก็ตามด้วยจานที่เอ่อ aperitif นะคะ จานนี้ ก็จะกลายเป็นเซตค่ะ เซตของคริส จานข้าวคริสก็จะเป็นลายดอกไม้ค่ะ ลายนกแล้วก็ต้นไม้นะคะ ส่วนจานเล็กนะคะ จาน aperitif ก็จะเป็นใบไม้ค่ะ เข้ากันมากเลยคริสชอบมากเลยนะคะ เซตนี้หวังว่าการกินข้าวของเราสองคนก็จะอร่อยอร่อยนะคะ เพราะว่าคริสทำกับข้าวไม่ค่อยอร่อยค่ะ เพราะฉะนั้นจานใส่อาหารจะต้องแบบน่าทานก่อนนะคะอ่ะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะที่คริสซื้อมา อืดนี่ ชอบมากเลย เป็นขวดใส่น้ำเปล่าค่ะ เพราะว่าที่ประเทศฝรั่งเศสนะคะ สามารถกินน้ำจาก tap water ได้เลยค่ะ ดื่มได้นะคะ เพราะว่าผ่านกรองมาแล้ว โดยเฉพาะเมืองหมักเซยเนี่ย โอ้โห สดชื่นเลยค่ะ น้ำจากน้ำก๊อกเนี่ยแหละค่ะ ดื่มฟรีนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากดื่มน้ำก๊อกนะคะ ก็สามารถดื่มน้ำแร่ได้ค่ะ แล้วแต่ความถนัดนะคะ ความชอบค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม vlog ของคริสจนจบ และพบกัน vlog หน้าค่ะ เป็น vlog ที่สำคัญนะคะ เพราะว่าหมักเซยล็อกดาวน์อีกครั้งหนึ่งแล้วค่ะ เป็นครั้งที่สาม แต่ว่าล็อกดาวน์ในช่วง weekend เท่านั้นนะคะ มาติดตามชีวิตคริสในช่วงล็อกดาวน์ครั้งที่สามดูค่ะ Au revoir, à la prochaine.